You know I'm gonna get.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Money Channel นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์นะครับ ทำเงินให้คุณได้แบบฟรีๆ ไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนหาเงินแบบนี้ให้ท่านได้ทำกันนะครับ ก็เมื่อเราได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดเปิดไปเลย เมื่อเปิดเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ก็ให้กดที่รูป Sign up or Login นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เราใส่ Gmail นะครับ แล้วก็กดรูปสีเขียว แต่อย่าลืมกดด้านล่างด้วยนะครับ ที่เป็นคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ จากนั้นก็ให้เราใส่รหัส password ที่เราแต่งขึ้นมานะครับ แล้วก็กดล็อกอินด้านล่างนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ ก็ให้เอาเลขที่อยู่ด้านซ้ายมือมาใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อรับ ห้าสิบคะแนนฟรีๆ ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ ท่านสามารถรับ ห้าสิบ point แบบไม่ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ แค่กรอกตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ กรอกเสร็จก็กดรูปสีเขียวนะครับ Continue นะครับ อย่าลืมไปกดซะด้วยนะครับ เป็นโค้ดแนะนำนะครับของผู้แนะนำนะครับ ก็เมื่อท่านกดท่านก็จะได้รับ ห้าสิบ คะแนนเลยนะครับ กดเถอะนะครับผมได้มาเพื่อสะสมนะครับ ก็เมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้เลยนะครับ ก็อันแรกก็คือ Survey Survey ก็คือการให้เราทำแบบสอบถามนะครับ เพื่อรับคะแนนนะครับ ท่านจะได้รับสูงสุด สองพัน ถึง ห้าพัน คะแนนเลยนะครับ Play ตรงนี้นะครับผม เป็น Play เกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับผม ดาวน์โหลดแอปก็คือให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เขาแนะนำมานะครับ ตรงนี้ก็ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการผู้สนับสนุนนะครับ เราไปเข้าเว็บไซต์หรือว่าไปสมัครเว็บไซต์ของเขานะครับ ก็ watch video นะครับ ก็คือว่าให้เราดูวิดีโอเพื่อรับเหรียญต่อนะครับ หรือว่าไปแนะนำเพื่อนนะครับ เพื่อรับคะแนนเพิ่มนะครับ คงจะเข้าใจกันนะครับ กดที่คำว่า win Win ก็คือให้เรานำแต้มที่เราดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนะครับ มาสุ่มมาเล่นนะครับตรงนี้ เพื่อรับคะแนนเพิ่มนะครับ ดูนะครับเพื่อรับคะแนนเพิ่ม ส่วนเมนูด้านบนก็มีเงินแต้มสะสมนะครับ หรือว่าเงินก็ได้นะครับ เพราะว่าแต้มทั้งหมดนี้ก็คือเงินนะครับ ที่จะเอาไปแลกเป็นเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้า PayPal นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเล่นเกมนะครับ ตรงนี้ Reward ก็จะมีวีซ่านะครับ บัตรวีซ่ากับ PayPal ผมแนะนำให้ถอนเข้า PayPal ดีกว่านะครับ ก็ขั้นต่ำก็ห้าดอลลาร์ สามพัน คะแนนนะครับ ก็เมื่อเราครบ สามพัน point ก็มาถอนกันได้นะครับ ห้า ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็มาถอนกันได้นะครับ ตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ ถอนนะครับ ผมขาดอยู่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ point นะครับ จึงจะถอนได้นะครับ มากดคำว่า J ด้านล่าง J ด้านล่างก็คือให้เราใส่โค้ดผู้แนะนำนะครับ ก็ให้เราใส่โค้ดตอนที่เราสมัครมาล่าสุดนะครับ ที่จะมีช่องให้เรากรอกตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ กรอกเสร็จก็จะได้รับแต้ม ห้าสิบ คะแนนนะครับ แนะนำให้กรอกนะครับ เพราะว่าเราจะได้รับแต้มฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร แค่กรอกตัวเลขนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโปรไฟล์นะครับ ไม่มีอะไรครับตรงนี้นะครับ ก็มาสรุปกันนะครับ อันแรกก็คือเป็น Survey ก็คือแบบสอบถามนะครับ ผมแนะนำให้ทำแบบสอบถามที่คำว่า Hot นะครับ เพราะว่าเป็นแบบสอบถามที่ให้ได้นะครับ ไม่ต้องผ่านอะไรมากมายนะครับ Play ก็คือการเล่นเกมนะครับ ก็ให้เรามาเล่นเกมกันได้ ดาวน์โหลดแอป แล้วก็ผู้สนับสนุนแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็จะมีให้เราเล่นมากมายนะครับ แอปนี้ดูวิดีโอก็ได้นะครับ นี่ก็คือการเล่นเกมนะครับ ท่านสามารถเล่นเกม แล้วก็ไปแลกเป็น point รับเงินฟรีได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือการถอนนะครับ ถอนสูงสุดก็ ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ เกือบหมื่นเลยนะครับ หรือว่าหมื่นหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ แจ ตรงนี้ก็เป็นรูปโปรไฟล์นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หากสงสัยประการใดให้คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ หากท่านใดที่สงสัยหรือว่าสอบถามคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณครับ
You know I'm gonna get.